toptap ครับผมขงเบ้งแห่งแดนใต้
จินตวีครับ วันนี้จะมาฆ่า toptap
Never had this meal before. We're still open, stay and have some more. It's been raised upon your
จินตวีครับช็อตอภินิหาร
เกมรับที่เหนียว
อ่ะมาเกมรับ กิน
กิน กิน
เสมอ
เสมอ
แน่ใจ
เสมอ
แน่ใจ
เพิ่งกว่าจินจะเข้าฮอต
ไล่ ไล่เพื่อให้มาทางนี้
เดินตรงนู้นจินหลบนั้นเดินหลบได้เสมอ
อ่ะ อาร์มไป
เสมอ
ไม่เสมอแล้วว่ะ <laughs>
เฮ้ยแพ้เหรอ เฮ้ยแพ้อ่ะ
ช็อตอภินิหารครับผ
เราเดินผิดลายนะถ้าเราเดินอีกลายเฮ้ยเฮ้ยแพ้
ม